ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับห่างหายกันไปนานครับกับคลิปเรื่องการสอบใบขับขี่นะครับผม หลักๆก็ต้าเม็คโครสเมิงนะครับก็ Excavator เนาะนะครับก็ถ่ายแต่รถขุดนะครับรถ10ล้อรถแมคโครบ้างนะครับผม วันนี้ก็มีคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับผมก็จะพูดในส่วนที่ผมรู้นะครับสิ่งที่ผมไปทำมาเนาะก็พี่ๆได้คอมเมนต์กันเยอะนะครับในคอมเมนต์นะครับในส่วนใบขับขี่ท2นะครับก็มีบางคนครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับผมนะแต่อยากมีใบขับขี่อยากสอบ6ล้ออยากขับรถนะครับ ส่วนมากที่ถามกันเข้ามาคือจะไปใช้สมัครงานนะครับในการขับรถนะครับ6ล้อรับจ้างนะครับ6ล้อดำ10ล้อนะครับ พี่ๆบางคนก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับผมนะครับผมก็ถือโอกาสนะครับผม ก็มาอธิบายให้พี่น้องๆทุกคนนะครับที่มีอยากใบขับขี่นะครับในส่วนของท2นะครับผมก็จะเอาให้ละเอียดนะครับละเอียดพอคร่าวๆนะครับสิ่งที่ผมเข้าใจเนาะผมก็จะไม่พูดถึงประเภท3ประเภท4ชนิดที่3ชนิดที่4นะครับผมจะเอาแค่ เบื้องต้นที่พี่น้องๆที่อยากทำนะครับในส่วนของท2เนาะว่ามันคืออะไรนะครับผมอ่ะ ก็เกริ่นนำพอสมควรแล้วนะครับผมอ่ะขออนุญาตนะครับตอนนี้ก็ห้องนอนนะครับผมเนาะนะครับ อ่ะก่อนอื่นก็จะบอกก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ใบขับขี่ท2นะครับพี่น้องเนาะทุกคนเนาะใบขับขี่ท2นะครับ ใช้ขับรถอะไรได้บ้างนะครับผมนะก่อนอื่นผมก็ต้องขอทำความเข้าใจกับพี่น้องทุกคนเนาะกับคำว่านะครับผมประเภทของใบอนุญาตนะครับและชนิดของใบอนุญาตนะครับให้พี่น้องเข้าใจก่อนเนาะมันจะมีชนิดของใบอนุญาตกับประเภทนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็คือชนิดมันจะมีประมาณ4ชนิดนะครับก็คือชนิดที่1ชนิดที่2ชนิดที่3และชนิดที่4นะครับเอาเกริ่นให้ฟังเนาะประเภทก็จะมี2ประเภทนะครับก็คือประเภทส่วนบุคคลนะครับกับประเภทกับคำว่าทุกประเภทนะครับผม พี่ๆน้องๆคงจะเข้าใจเนาะเดี๋ยวจะทำให้ความเข้าใจกระจ่างเลยนะครับผมนะครับก็ขออนุญาตนะครับผิดถูกประการใดก็ขออภัยนะครับผม เอาในส่วนของชนิดที่1นะครับชนิดที่1ก็คือสำหรับรถที่มีน้ำหนักนะครับพี่น้องเนาะน้ำหนักไม่เกินหรือบรรทุกนะครับ 3.5 ตันหรือ 3,500 กิโลกรัมนะครับผมไม่เกินเนาะ นะครับผมขนส่งไม่เกินนะครับถ้าเป็นขนส่งก็คือขนส่งไม่เกิน20 คนนะครับก็เช่นรถตู้นะครับรถตู้รถบรรทุก4ล้อรถแท็กซี่นะครับเป็นต้นเนาะนี่คือชนิดที่1นะครับคำว่าชนิดนะชนิดของใบอนุญาตนะครับนี่คือชนิด1ครับ ต่อมามันจะเป็นส่วนที่เราต้องเข้าใจและส่วนที่เราจะใช้แล้วนะครับจะเริ่มเข้ามาใกล้ๆแล้ววันนี้ก็คือชนิดที่2นะครับผมก็สามารถนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะให้จำไว้เลยเนาะชนิดที่2ก็คือสามารถใช้แทนชนิดที่1ได้นะครับพี่ๆน้องๆคงเข้าใจเนาะ ซึ่งหมายความว่าชนิดที่ 2 สามารถใช้กับประเภทที่ 1 ได้นะครับ พี่น้องเนาะนะครับโอเคนะครับมาทีนี้ผมก็จะพาไปที่ในส่วนของคำว่าจำกัดคำว่าประเภทนะครับผม ประเภทของใบอนุญาตแบ่งเป็น 2 ประเภทนะครับ 2 ประเภทนะครับ ก็คือ 1 ประเภทส่วนบุคคลนะครับ อักษรย่อก็คือบอยไม้นะครับ บอยไม้เนาะนะครับ อีกอันนึงก็คือ ทุกประเภทอักษรย่อก็คือทนะครับจำไว้นะครับพี่ๆน้องๆเนาะนะครับ ในส่วนของบอยไม้คือส่วนบุคคลนะครับ สามารถใช้ขับรถนะครับ ส่วนบุคคลนะครับจำไว้นะครับ ส่วนบุคคล ส่วนมากก็จะเป็นรถของเราเอง รถบริษัทนะครับ ส่วนมากรถบริษัทจะเป็นป้ายขาวกันหมดนะครับ ส่วนบุคคลให้จำขึ้นใจเลยว่าขับรถได้เฉพาะป้ายขาวนะครับผมนะครับ ในส่วนของทุกประเภทหรืออักษรย่อทอทหารนะครับ ทุกประเภทก็สามารถใช้ขับรถ ได้ทั้งประเภทบุคคลนะครับ คือได้บุคคลนะครับ ได้ทั้งประเภทบุคคลนะครับ สาธารณะนะครับ ได้ทั้งป้ายเหลืองและป้ายขาวนะครับ ถ้าใครมี จำไว้นะครับ ถ้าใครมีป้ายเหลืองท2ทุกประเภทแล้ว สามารถใช้แทนรถยนต์นะครับ ส่วนบุคคลที่ต่ำลงมาได้หมดนะครับผมคือป้ายขาวได้ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของทุกประเภทเนาะก็คือท2ขยับลงมานะครับผมเอา พี่น้องคงจะเข้าใจกันแล้วเนาะบาดนี้ ดังนั้นนะครับใบขับขี่ท2นะครับ ทุกคนเนาะ ขับรถอะไรได้บ้างนะครับท2นะครับ ก็หมายถึง ใบขับขี่นะครับ ทุกประเภทนะครับ คือใบอนุญาตที่สามารถขับรถได้ทุกประเภททั้งบุคคลและสาธารณะนะครับ ใช้แทนใบขับขี่รถยนต์ได้นะครับ สามารถขับรถได้คือมี รถตู้ รถ4ล้อรถยนต์รถ6ล้อ รถ10ล้อนะครับจำไว้นะครับ10ล้อลงมาขับได้หมดนะครับ แต่มันจะมีประเภทหนึ่งที่ได้รับการยกเว้นก็คือไม่สามารถขับได้ก็คือ รถลากจูงมอเตอร์ไซค์และก็3ล้อนะครับ พี่ๆน้องๆคงจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมทีนี้เนาะว่าท2ใช้ขับรถอะไรได้บ้างนะครับผมหวังว่านะครับและพรุ่งนี้อีกคลิปหนึ่งนะครับ มันน่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับพรุ่งนี้นะครับจะย้ำให้พี่ๆน้องๆอีกนะครับ ในอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมมีเวลาว่าง ผมก็จะมาใช้ในส่วนที่ประสบการณ์ที่ผมไปสอบใบขับขี่มาท2นะครับ จะมาเล่าในการเตรียมความพร้อมนะครับ ในการทำใบขับขี่นะครับ ในส่วนของท2นะครับ ว่าต้องเตรียมอะไรไปบ้าง สอบยังไงข้อสอบกี่ข้อ ขับรถอะไรใช้รถอะไรในการสอบภาคปฏิบัติข้อเขียนมีกี่ข้อนะครับผม โอเคเนาะเดี๋ยวจะมาต่อกันในวัน อาทิตย์หน้านะครับ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะ อาทิตย์นี้ก็ให้พี่ๆน้องๆได้รู้กันก่อนเนาะมีคอมเมนต์กันมาเยอะนะครับ ว่าใบขับขี่ท2ใช้ขับรถอะไรได้บ้างนะครับ หวังว่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะนะครับผม ก็ถือโอกาสนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับผมคลิปนี้ก็จะได้เวลานอนแล้วเนาะก็ลืมบอกไปนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่นะครับวันที่ 12 แล้วเนาะเดือนตุลาคมนะครับ2563นะครับผม เวลาตอนนี้ก็2 ทุ่มกว่าแล้วได้เวลานอนโทรหาลูกหาเมียแล้วนะครับผม ก็ใช้จากประสบการณ์จริงที่ไปทำมาเนาะครับผมนะครับ ถ้าชอบแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมต้าแมคโครสเมืองเนาะเพจต้านะครับ ถ้า Facebook ถ้าสงสัยอะไรก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับต้าแมคโครสเมืองนะครับ Facebook TikTok ก็ต้าแมคโครนะครับสเมืองนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ไปหลับไปนอนก่อน ถ้ายังสงสัยอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันนะครับ อาทิตย์หน้าเนาะครับผมสวัสดีครับ